รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เจาะข่าวร้อนกระจ่างชัดกับดร.วิทย์ สิทธิเวคิน
รถยนต์ที่เกิดเหตุอุบัติภัยและต้องการค่าสินไหมหลังเกิดเหตุการณ์เคอร์ฟิวแล้วสามารถที่จะเคลมค่าสินไหมได้หรือไม่หรือการกระชอนเน็ตว่าได้หรือไม่ได้กันแน่วันนี้ Talk of the Town มาคุยกันให้ชัดคุยกันให้เคลียร์ครับ
ข่าวนอกกระแสกับธวลิตร เพชรพิสิฐโชติ
ถือเป็นปีชงของประเทศเกาหลีใต้ครับหลังเหตุการณ์เรือเซวอลล่ม ล่าสุดครับเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่โรงพยาบาลในแผนกผู้ป่วยสูงอายุนะครับมีผู้เสียชีวิตแล้ว 21 รายครับติดตามได้ในข่าวนอกกระแสครับ
ข่าวเด่นที่พลาดไม่ได้กับชาญวิทย์ ลัภโต
คสช.ยืนยันดูแลผู้ถูกเรียกตามประกาศเป็นอย่างดีไม่มีพันธนาการและไม่มีการทรมานพร้อมออกมาปฏิเสธกระแสข่าวปิด Facebook หลังจากเจอชาวเน็ตโจมตีอย่างหนักครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bright News รายการข่าวของคุณในช่อง Bright TV นะครับและวันนี้ผมวิทย์ สิทธิเวคินครับ
ผมชาญวิทย์ ลัภโตครับพาคุณผู้ชมไปพบกับข่าวเด่นรอบวันเช่นเคยซึ่งคุณผู้ชมพลาดไม่ได้ครับ
ครับผมธวลิตร เพชรพิสิฐโชตินะครับก็จะอัปเดตเรื่องราวในโลกออนไลน์ให้กับคุณผู้ชมที่แม้ไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์ก็สามารถจะรู้จักแล้วก็รู้ข่าวมากยิ่งขึ้นครับ
นะครับวันนี้